ตกปลาคืนเดือนดับ ค่ำคืนที่ต้องห้ามออกหากิน ไม่เช่นนั้นคุณจะเจอเรื่องราวชวนขนหัวลุกแบบนี้ นาวินกับเข้ม สองเพื่อนรักชาวบ้านชอบตกปลา ได้ชวนกันไปนั่งตกปลาที่บ่อเก่าในป่ารก ในคืนนั้นเองเป็นคืนเดือนดับ ผู้เฒ่าผู้แก่ต่างห้ามออกไปหากิน เพราะเชื่อว่าเป็นเวลาของสิ่งลี้ลับ แต่ทั้งคู่ไม่เชื่อและยังหัวเราะเยาะความเชื่อโบราณ เมื่อทั้งสองไปถึงบ่อตกปลาที่มีความเงียบสงัดกลางป่าที่ไม่มีผู้คนสัญจร บรรยากาศเงียบกริบ มีเพียงเสียงจิ้งหรีดก้องกังวาน สายลมเย็นวูบ พัดผ่านจนทั้งสองขนลุก นาวินพยายามบอกเข้มให้รู้ถึงสิ่งที่ตนรู้สึกว่า เข้ม เขาว่าเหมือนบ่อมันแปลกๆว่ะ มันมังเบงยังไงไม่รู้ ข้าขนลุกไปหมดละ เองรู้สึกเหมือนข้าไหมวะ เข้มได้ยินนาวินพูดเช่นนั้น แทนที่จะรู้สึกหวาดกลัว กลับมองไปที่หน้าเข้ม และก็หัวเราะเสียงดัง พร้อมบอกกับนาวินไปว่า ตกปลาไปเถอะนา เองอย่าคิดมาก มันไม่มีอะไรหรอก บรรยากาศแบบนี้แหละ ปลากินเบ็ดดี <laughs> เข้มบอกนาวิน พร้อมกับหัวเราะเสียงดัง แต่แล้วสักพัก เข้มรู้สึกปวดฉี่ จึงเดินหายไปหลังพงหญ้า โดยไม่ได้สนใจสิ่งใด เพราะด้วยอาการปวดฉี่อย่างแรง เข้มจึงยืนฉี่รดจอมปลวกใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ในเงามืด พร้อมพูดออกมาว่า โอ้ยโล่งเลยทีนี้ โดยไม่รู้ว่าจอมปลวกที่ฉี่ใส่เป็นที่อยู่ของสิ่งลี้ลับ ไม่นาน หลังจากเข้มกลับมานั่งตกปลากับนาวินต่อ ทั้งสองได้ยินเสียงกระซิบเบาๆรอบตัว เหมือนมีใครเดินวนเวียนอยู่รอบบ่อปลา และน้ำในบ่อเริ่มเกิดละรอกคลื่น ทั้งที่ไม่มีลมทำให้ทั้งสองหันหน้ามามองกันด้วยความมึนงง สายตาของเข้มสังเกตเห็นเงาดำคล้ายคนยืนอยู่ริมบ่อ จึงลุกขึ้นไปมอง แต่พอมองไปตรงๆ กลับไม่เจออะไร เหมือนเงานั้นหลบซ่อนอยู่ในมุมมืด คอยจ้องมองพวกเขา เข้มผู้ไม่เคยกลัวสิ่งใด โดยเฉพาะสิ่งลี้ลับ เริ่มตัวสั่น ขาเกร็ง และพูดพึมพำว่า เฮ้ย นาวิน เหมือนกูเห็นใครเดินอยู่ข้างหลังว่ะเพื่อน นาวินผู้ที่มีความกลัวอยู่ในใจตั้งแต่แรกแล้ว ก็ใจคอไม่ดี จนทั้งสองเริ่มเชื่อว่ามีอะไรบางอย่างไม่ปกติ และแล้วสิ่งที่เข้มและนาวินคิดไว้ก็ปรากฏขึ้น จู่ๆเสียงหัวเราะแหลมสูง ดังขึ้นมาจากจอมปลวกที่เข้มไปฉี่รด ดินทรายไหลย้อยลงมาราวกับมีอะไรขยับอยู่ข้างใน เงาดำรูปร่างคล้ายหญิงสาวโผล่ออกมา พร้อมตาลุกเป็นไฟแดงฉานจ้องมองมาที่เขาทั้งสองคน นาวินตั้งสติได้ ก็พยายามจะเปิดไฟฉาย แต่เปิดยังไงก็เปิดไม่ติด และแล้วก็มีเสียงแปลกๆ เริ่มกรีดร้องเข้ามาใกล้ๆทั้งคู่ ทำให้เข้มและนาวินต้องวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต ต่างคนก็ต่างคิดว่าคืนนี้ไม่รอดแน่ๆ ในความสิ้นหวังนั่นเอง ก็มีเสียงสวดมนต์ดังขึ้น ลุงชาญ ผู้เฒ่ามีวิชาอาคมของหมู่บ้าน เดินถือไม้เท้าเข้ามา พร้อมพ่นคาถาใส่ไปทางเงาดำที่กำลังจู่โจมเข้มและนาวิน เมื่อสิ่งลี้ลับท่องมนต์คาถาของลุงชาญ ก็ได้ส่งเสียงกรีดร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด ก่อนจะค่อยๆ จางหายกลับเข้าไปในจอมปลวก ลุงชาญบอกเสียงเข้มกับนาวินว่า คืนนี้เป็นคืนต้องห้าม พวกเอ็งไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถึงได้เจอเรื่องแบบนี้ โชคยังดีที่กูมาทัน เมื่อได้ยินเสียงเตือนจากลุงชาญ ทั้งสองก้มกราบลุงชาญด้วยความสำนึกผิด และสัญญาว่าจะไม่ฝืนความเชื่อโบราณอีกต่อไป พร้อมทั้งจุดธูปขอขมาจอมปลวกนั้น ก่อนกลับบ้านอย่างหวาดผวา แม้เรื่องราวจะผ่านไปได้ดี แต่ตั้งแต่นั้นมา ทั้งสองก็ไม่มีวันกล้าไปตกปลาในคืนเดือนดับอีกเลย เพราะยังคงเชื่อว่าในความมืดนั้น มีใครบางคนคอยเฝ้ามองอยู่เสมอ แล้วคุณล่ะ ในวันคืนเดือนดับ กล้าที่จะออกไปตกปลาหากินหรือไม่